เอาละค่ะคุณผู้ฟังคะหลังจากที่เราติดตามมาพอสมควรแล้วก็สักพักใหญ่ๆ ในเรื่องของที่เป็นข่าวของบ้านไหทองคำนะคะ หลังจากที่ อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดพอสมควร แต่อะไรหลายๆอย่างของคำว่าความเป็นผู้ใหญ่และ การควบคุมศิลปินในสังกัดของตัวเองและด้วยเพื่อที่จะไม่ให้ภาพลักษณ์ต่างๆในด้านลบมันออกมา อาจารย์ก็ได้ออกมาปกป้องหลายๆอย่างตามที่เป็นข่าวและที่อาจารย์ให้สัมภาษณ์สิ่งหนึ่งที่ แอดและก็ทีมงานได้หาข้อความแล้วก็ข้อมูลอะไรหลายๆอย่าง การวิเคราะห์ข่าวสไตล์ช่องเจาะข่าวสยามของเรานะคะเราจะพูดในส่วนที่มันเป็นกลางและเราจะไม่พูดที่มันเป็นสิ่งที่กระทบทั้งสองฝ่ายแล้ววันนี้ค่ะที่แอดได้ออกมาวิเคราะห์แล้วก็ได้พูดถึงในเรื่องกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในส่วนของศิลปินของค่ายไหทองคำขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะก็คือ คุณลำไยไหทองคำ ในห้างประจักษ์ชัยแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของคุณโมนะคะ ส่วนคุณโมก็จะเป็นหวานใจของ เรียกได้นะปัจจุบันเลยว่าเป็นอดีต ไปแล้วสำหรับแดนเซอร์ชายของไหทองคำ ของน้องลำไยนะคะ ก็สิ่งที่ ทั้งประเทศ ควรจะดีใจและต้องดีใจแหละไม่ใช่คำว่าควรจะต้องดีใจเลยแหละว่าทุกสิ่งอย่างที่เราติดตามมันก็คือสาดกันไปสาดกันมาเทกันไปเทกันมาจากเท่าไหร่นะ มีคดีความกันตอนนี้อาจารย์ประจักษ์ชัยก็เหมือนกับว่าเริ่มใจเย็นลงแล้วพร้อมที่จะมารายการรายการหนึ่งคือรายการโหนกระแสของครูกะปิ ฉายาครูกะปิคือพี่หนุ่มกรรชัยนะคะก็เซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์มากด้วยการที่แบบ โมอะ เตรียมของ มาให้อาจารย์ประจักษ์ชัยด้วยเรียกได้ว่าน้ำจะท่วมทั้งสตูเลยของโหนกระแสเพราะสิ่งที่ทุกคนไม่คิดว่าโมจะทำโมก็ทำก็คือนั่นก็คือโมเอาพวงมาลัยมาขอขมาอาจารย์ประจักษ์ชัยและตัวอาจารย์ประจักษ์ชัยก็แบบคืออึ้งไปสักพักนึงอะว่าเฮ้ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเองแอดคิดว่า อาจารย์ประจักษ์ชัยเขาไม่ใช่คนที่เลวร้ายและไม่ใช่คนที่ ใจดำ เขามีเหตุและมีผล ทำไมถึงต้อง ออกมาปกป้องศิลปินในค่าย นี่ไงคะอันนี้คือความเป็นผู้นำ การมี leadership ในตัว เรียกว่ายังไงอะ จะด้วยวิธีไหนก็ช่างสิ่งแรก การเป็นพ่อคนหนึ่งที่ต้องดูแลลูก ก็คือจะต้องออกมาปกป้อง ไม่ว่าเหตุผลนั้นจะมี1 2 3 4อะไรอะค่อยว่ากัน ภาพลักษณ์หน้าตาของศิลปิน ก็คือถ้าเรียกว่าป้ายสวยๆก็คือป้ายที่มันแปะอยู่หน้าบ้านเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ ปรบมือแล้วก็ชื่นชม อาจารย์ประจักษ์ชัยนั่นก็คือออกมาปกป้องศิลปินในค่ายของตัวเอง และก็มีเหตุและมีผล ที่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอีกฝั่งหนึ่ง และคือมันเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นตกใจและดีใจ แอดเองไม่เคยอ่านข่าวแล้วในใจมันมีความสุขที่ว่าไม่ต้องมานั่งดูสองฝ่ายทะเลาะกันนะคุณผู้ฟัง และสิ่งหนึ่งที่ชอบเลยกับตัวละครเรื่องนี้ก็คือศิลปินของค่าย คือน้องนิ่งมาก สิ่งนี้แหละที่มันจะการันตีตัวเองได้ว่าเราโตขึ้นเยอะชื่นชมลำไยค่ะ และอีกคนที่ชื่นชมก็คือ น้องโมเนาะ น้องโมนี่ถือว่าใจกล้าพร้อมที่จะออก ใจกล้าพร้อมที่จะออกมาอธิบายเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง และการพูดของน้องจะถามคำถามเดิมสัก100 ครั้ง น้องก็ตอบคำเดิมว่าหนูไม่ได้ทำนี่คือความบริสุทธิ์ใจของเขา ส่วนตัวผู้ชายแอดขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะเอาไว้ให้ทุกคนพิจารณาแล้วกัน <sighs> ชอบใจจังเลยอ่านข่าววันนี้ เป็นอะไรที่มีความสุข และเชื่อได้ว่าเราปิดข่าวได้สบายมากคำว่าปิดข่าวในที่นี้ก็คือเราจบแล้วแหละเราปิดจบอะเราปิดจบได้สบายใจ เราปิดจบที่ว่าคุณผู้ฟังไม่ต้องมานั่งหน้าเบื่อว่าทำไมต้องอ่านข่าวเดิมๆวิเคราะห์ข่าวเดิมๆวันนี้สรุปได้ชัดเจนเลยสรุปแบบเซอร์ไพรส์ค่ะ คืออย่างที่ได้บอกเลย น้องโมเตรียมพวงมาลัยคุกเข่าขอขมาในห้าง คืออย่างที่บอกอะสองฝ่ายมีน้ำตาต้องมีน้ำตาแน่แอดเองก็อ่านแล้วดูทั้งดูในรายการแล้วแบบมีความรู้สึกว่ามันเพิ่งเคยเห็นอะมันเพิ่งเคยเห็นว่าผู้ใหญ่ไม่ต้องมานั่งด่าเด็กและเด็กก็ไม่ต้องมานั่งเถียงผู้ใหญ่อะแอดขอใช้คำนี้เลยละกันน่ารักบอกเลยว่าน่ารักมากแล้วแบบนับถือน้ำใจของอาจารย์ประจักษ์ชัยสิ่งหนึ่งที่เอ็มชอบคำพูดของน้องโมก็คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเด็กเด็กทั้งนั้นที่ก่อเหตุแต่อะไรรู้ไหมแต่การเสียเวลาของผู้ใหญ่นั่นก็คืออาจารย์ประจักษ์ชัยต้องมานั่งเสียเวลาแบบเสียสุขภาพจิตเรื่องแบบนี้นี่แหละมันทำให้แอดและหลายๆคนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้กลับกลายเป็นพลิกว่าพลิกแบบพลิกในที่นี้ก็คือเหมือนถ้าจะพูดถึงเรื่องคดีความอะโมน่าเห็นใจด้วยแหละหลายๆอย่างคือไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเด็กคนนี้เขาจะใจกล้าที่ไม่รู้แหละว่าณสถานการณ์ในตอนนั้นการเผชิญหน้าจะเจออะไรบ้างแต่น้องโมก็ยืนยันที่จะมาแล้วก็ยินดีที่จะพบเจอกับอาจารย์อันนี้แหละค่ะแอดเองก็ชื่นชมน้องโมด้วยความใจกล้าและสปิริตของตัวเองถึงความบริสุทธิ์ใจ เนาะ มันไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมคะ เมื่อเหตุมันเกิดเราก็ต้องแก้ไข พอแก้ไขแล้วเราก็ต้องมานั่งชั่งใจว่า การที่เราจะไปเผชิญหน้ากับอีกฝั่งหนึ่งอะ เขาจะรับฟังเราไหม เขาจะโต้ตอบเราไหม มันจะมีการทะเลาะกันไหม สิ่งนี้ถ้าคิดมันไม่ได้แปลกที่จะต้องคิด แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า เออ ฉันก็ไม่ได้ผิด อ่ะ ออกมาอธิบาย การอธิบายมันไม่จำเป็นจะต้องว่าคือการแก้ตัว บางครั้งมันไม่ได้แก้ตัวเลย มันอาจจะเป็นอะไรที่อยากจะพูด ขอแค่ว่าไม่มีใครที่จะอยากฟังก็ไม่เป็นไร ขอแค่ได้พูด ได้อธิบายในสิ่งที่ตัวเองเก็บไว้ในใจ นี่แหละค่ะ ชื่นชมเลย สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยกับข่าวนี้ ดีใจกับอาจารย์ประจักษ์ชัยค่ะ ที่โล่งอกโล่งใจไปละ กับเรื่องหลายๆเรื่อง เพราะคิดเลยว่าตลอดระยะเวลาที่มันเกิดเรื่องอาจารย์เขาบอกคิดมาก แต่ข้างในอ่ะเขาคิดอยู่แล้วล่ะ แต่การแสดงออกเขาต้องร่าเริง เพราะอาจารย์เขาก็เครียด มันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วมันก็ต้องเครียดแน่นอน แล้วเขาก็ไม่รู้อย่างที่เขาพูดแหละว่าวันข้างหน้าจะมั่นใจได้ยังไงว่าเรื่องมันจะไม่หลุดลบ ภาพมันจะไม่หลุดออกไป ภาพด้านลบมันจะไม่หลุดออกไป เพราะว่าสังคมบ้านเราสื่อโซเชียลค่อนข้างจะแรงพอสมควร ยังไงก็แล้วแต่ เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องโม อาจารย์ประจักษ์ชัย แล้วก็น้องลำไยนะคะ เอาล่ะไม่เป็นไร ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นกันได้ แต่ความผิดพลาดจะต้องมีวิธีการแก้ไขที่ดีและสุภาพและอ่อนโยน และสิ่งที่ทุกคนทำขึ้นมาคือ ขอยกนิ้วแล้วก็ขอปรบมือให้เลยค่ะ เจาะข่าวสยามขอเป็นกำลังใจให้ไหทองคำ อาจารย์ประจักษ์ชัย น้องลำไย แล้วก็น้องโมนะคะ ก้าวผ่านฝ่าฟันปัญหาตรงนี้ไปให้ได้ และเชื่อได้ว่าเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีก สุดท้ายและท้ายสุดจริงๆ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมเจาะข่าวสยาม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ